จริงๆแล้วคือเราไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งไปหาอะไรเลย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะข้างในตัวตนของเราอ่ะมันอยู่คือข้างในเรา
อืม
คุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาแล้วให้ใครมาบอกว่าคุณเป็นใครอ่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราเหมือนเดิมกับรายการ Higher Self Talk ค่ะ
Higher Self Talk ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็รู้สึกดีใจและหัวใจฟูเหมือนเดิมที่ได้วันนี้มีแขกรับเชิญที่ทั้งเก่งทั้งน่ารักเนาะ
ใช่
แล้วก็มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะทุกๆสัปดาห์นะคะที่เราได้มาแชร์แบ่งปันข้อมูลดีๆกับแขกรับเชิญนะคะเป็นข้อมูลจริงแล้วจะทำให้ทุกคนนะคะได้มากลับบ้านของใจกลับบ้านของเราด้วยอะค่ะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญที่น้องคนนี้ตื่นรู้ในเรื่องนี้แบบ โอ้โห เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
ใช่ค่ะจากวันแรกที่ก้าวมาเนาะจนมาวันนี้นะคะเดี๋ยวพบกับน้องเปียได้เลยค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญเราเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญที่เป็นสาวน้อยนะคะ ที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตกับเรื่องนี้จริงๆ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องงานเนาะ จนมาเรียนรู้เรื่องนี้อ่าและเข้าใจในเรื่องของการกลับบ้านของใจกลับบ้านของเรา อันดับแรกพี่อยากให้น้องเปียเนี่ยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรทำอะไรอยู่ แล้วก็ อยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะอ่าก่อนอื่นสวัสดีนะคะชื่อเปียกนกวรรณชาติไทยค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานอยู่บริษัท ต่างชาติใน ส่วนงานคือการบริหารแล้วก็การเงินด้วยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารเพราะเรียนจบมาทางด้านภาษาญี่ปุ่น
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ
นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือทำธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะ
อือหือสุดยอดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
นอกจากเป็นพนักงานบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะ เกี่ยวกับการเงินแล้ว ตอนนี้มาทำบริษัทของตัวเองด้วยเนาะ สุดยอดจริง
อืมใช่
ใช่ค่ะ
แล้วอยากให้น้องเปียลองแชร์ข้อมูลนะคะในสิ่งที่น้องเปียจากการที่ว่า ได้เห็นว่าน้องเปียฝึกสมาธิ
ๆ อื
อ่า
ม เราได้ยินข่าวมาตรงนี้ว่าน้องเขาเก่งเรื่องสมาธิ
ใช่
แล้วก็ฝึกฝนในเรื่องนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
อ่า อยากให้
แชร์ข้อม
น้องเปียเนี่ยแชร์ในสิ่งที่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มา
ค่ะในส่วนของการฝึกสมาธิอ่ะคือเปียรู้จักเรื่องการ ได้นั่งสมาธิตอนที่น่าจะประมาณตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบสี่
อืม
อ
ว้า
ประมาณนั้นื
ว
มโอ้
ตอนนั้นคือก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องการนั่งสมาธิอะไรมาก
อืม
นะคะแต่ว่ารู้แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมีกลุ่มเพื่อนแล้วก็รวมไปถึงพี่ๆที่ทำธุรกิจตอนนั้นคือเปียก็เริ่มทำธุรกิจของตัวเองด้วยตอนนั้นนะคะแล้วก็เขาก็แนะนำว่าคือแบบเนี่ยลองนั่งสมาธิ
ใช่
อื
นะคะ
ม
อืม
คือเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นคือแบบเข้าใจว่าเฮ้ยการนั่งสมาธิอ่ะเหมือนเราก็รู้สึกว่าต้องเป็นคนที่อายุเยอะก่อน
อื
<laughs> เข้าวัดเพื่อจะนั่งสมาธิ
ม ใช่ค่ะ
ตอนนั้นนะคือแบบด้วยความที่เราก็ยังเด็กใช่ไหม
อืม
เหมือนว่าคนที่จะนั่งสมาธิเนี่ยต้องปลงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่จริง
ใช่ใช่ตอนนั้นอะเข้าใจแบบนั้นพอได้ฝึกตัวเองลองนั่งอะเราเข้าใจแล้วว่าคือจริงๆแล้วคือมันไม่เกี่ยวกับอายุในการที่แบบว่าอายุเยอะเราเข้าใจว่าต้องไปนั่งประมาณนี้
ประมาณอย่างเงี้ย อ๋อ
อืม
อันนั้นอะ
อืม
สิ่งที่เปียเริ่มฝึกเพราะว่ามีพี่ที่เปียนับถือแล้วก็เขาก็แนะนำมาแล้วเราก็เลยได้เริ่มฝึกตอนครั้งแรกที่ได้เริ่มฝึกอะคือเข้าใจว่าการนั่งสมาธิก็คือฝึกเพื่อให้เราอะเหมือนสงบเนาะ
อืม
เพราะว่าหน้าที่การงานของเปียคือบางครั้งมันก็จะมีแบบอะไรต่างๆเข้ามาแน่นอนคือไม่ใช่แค่หน้าหน้าที่การงานหรอกเราก็จะรู้ว่าเวลาเราไปอยู่ข้างนอกสังคมมีทั้งคนมีทั้งสถานการณ์หรืออะไรเงี้ยตอนนั้นการฝึกสมาธิทำให้เปียรู้สึกสงบ
อืม อืม
อืม
อ่า
อืม
มันก็แบบเหมือนเหมือนอะไรมากระทบหรืออะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าโอเคพออยู่กับสมาธิลองฝึกแล้วอ่ะเฮ้ยมันดี
อืม
เดี๋ยวรู้สึกว่ามันดีแล้วก็เข้าใจว่าการนั่งสมาธิก็คือการที่เราสงบ
อืม อ่
อืม
นะคะ
า
สิ่งหนึ่งที่เปียได้เรียนรู้นะคะคือการนั่งสมาธิเปียมันเหมือนการเดินทางอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
นะคะตอนนั้นพอนั่งแล้วสงบก็ดีแต่ว่าเวลาเราไปเจอสิ่งที่มันเป็นทุกข์
อืม
เราก็จะกลับมาเพื่อเข้าหามุมสงบ
อ่
อ๋
อ่า
า
อัน
อ
โอเค
นี้จุดตัดหนึ่งนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็เราก็เอ๊ะมันก็ดีนะ
อืม
อืม
แต่ว่าพอเรากลับมาที่สงบอย่างเช่นเข้าวัดเพื่อไปนั่งแล้วสงบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
พอกลับมาโลกข้างนอกเราเจอสิ่งที่มันวุ่นวาย
อ
อื
สิ่งที่มันทำให้เรา
ื
ม
เกิดทุกข์เราก็มักจะพาตัวเองกลับไปสู่มุมสงบ
ม
อื
คือเข้าหา
ม
โดดไปโดดมา
วัด ใช่เรารู้สึกพอจุดหนึ่งอะเวลาอ่ามันมีจุดตัดในชีวิตเปียด้วย
อ่า
อ่
ตอนที่
มันเป็นคำถามนี้เลยที่จะถามน้องเปีย่ต่อไปว่าแล้วอะไรล่ะในการฝึกการนั่งสมาธิมาตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ฝึกเห็นความสงบฝึกการรู้จักกับตัวเองแต่เอ๊ะมันยังมีความทุกข์แต่เอ๊ะมันยังติดอยู่เรื่องอะไรแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้น้องเปียกลับมาเห็นกลับมาอยู่บ้านของใจบ้านของเราแล้วมารู้เรื่องนี้ค่ะ
า ใช
ค่ะคือจุดตัดในชีวิตเลยก็คือตอนนั้นอ่ะคืออย่างที่บอกทำธุรกิจด้วยแล้วก็
อืม
มีทั้งงานด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะเราได้เจออะไรคือตอนนั้นอ่ะเจอปัญหาเข้ามาเยอะมาก
อ่
อื
แล้วเรา
า
ม
รู้สึกว่าพอเจอปัญหาปั๊บเราก็จะหนีเพื่อเข้าหาความสงบ
อ่
อื
ปัญหาพอกลับมาปัญ
ม
า
หามันนั้นมันก็ยังอยู่ใช่เรา
ยังอยู่ อ่า
อืม
รู้สึกเอ๊ะคือแบบมันยังไงต่อ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะจุดตัดก็เลยทำให้เราได้ฝึกเรื่องสมาธิ อีกแบบหนึ่ง
อ
อืมื
ม
แล้วตอนนั้นเห็นเลยหรือคะว่าเวลาที่แบบปัญหามันยังอยู่อะ
ได้ มัน
หมายถึงว่าพอเรามานั่งสมาธิแต่ปัญหามันก็ไม่ได้ถูกแก้
ใช่
อืม
เออแล้วเราก็เลยทำให้เราได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
คิด ใช่แล้ว
อืม
เราได้ฝึกเรื่องสมาธิที่แบบเป็นการฝึกแบบ สติ คือก่อนหน้านี้เราฝึกสมาธิเพื่อ
อ๋อ
สงบ
สงบ
อ
สงบ
ใช่แต่พอเรามาได้ฝึกสมาธิที่ฝึกสติอ่ะการฝึกสมาธิแบบฝึกสติหมายความว่าวันเนี้ย
ืม
เวลาเรานั่งโอเคเราต้องการความสงบแต่เราไม่เคยจับรู้คือแบบเหมือนตอนเนี้ยเราคิดอะไรอะไรอยู่
อ
อื
ตอนนั้นืนะ
ม
ม
พอเราฝึกสมาธิอีกแบบหนึ่งในการที่แบบจับเออตอนเนี้ยความคิดเราอาจจะกังวลอยู่
ค่ะ
เสียใจอยู่
อืม
ดีใจอยู่พอฝึกแบบเนี้ยค่ะมันกลายมาเป็นว่าเปียคือแบบมันไม่ใช่แค่ติดสงบอะ
อื
แต่มันคือทำให้เราจับตัวเองได้ทัน
ม
โอ
และจุด้ตัดตรงเนี้ยที่ทำให้
อ๋อ
เปียได้เข้าใจอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วอะชีวิตเราอะเราสามารถใช้สิ่งเนี้ย คือดำเนินชีวิตแล้วเราไม่จำเป็นต้องหนีปัญหา
อืม
เราแค่อยู่กับมันแล้วก็มองปัญหานั้นอะเราใช้สติตรงเนี้ยจับรู้
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วมันก็ที่เหมือนที่เขาบอกพอมีสติมันก็จะมีปัญญา
ค่ะ
แล้วปัญญาเนี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหา
อืม
อืมนี่คือจุดเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะเยี่ยมมากๆเลย
นี่คือจุด ใช่ และสิ่งเนี้ยก็ทำให้เรา เอามาใช้ตอนที่เราได้รู้จักสัจธรรมด้วย
อื
โอ้ค่ะ
ม นี่คือจุดเปลี่ยนจุดตัดแล้วเป็นการเรียนรู้จากเมื่อก่อนเป็นคนนั่งสมาธิโดยการยึดคำว่าสงบ
สงบ
คือสงบสงบสงบแต่เอ๊ะทำไมฉันยังทุกข์ทำไมฉันยังวุ่นวายปัญหายังเข้ามาเยอะจนวันหนึ่งมีจุดเปลี่ยนโดยการมาฝึกทำสมาธิใหม่แบบมีสติรู้ตัวมีทุกข์นะเห็นทุกข์เห็นสนุกเห็นมีความสุขถูกไหมคะ
สติ
ใช่
แล้วเดินทางมาจนเจอสัจธรรมอ่า
ใช่
อืม
นะคะจนมาถึงตอนนี้
อืม
แล้วพี่แก้มอยากให้น้องเปียแชร์นิดนึงหน่อยสิว่าจากการได้มาเรียนรู้เรื่องสัจธรรมพ่วงไปกับการทำสมาธิแบบรู้สติผลลัพธ์ทุกวันนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
พอเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือมากเลย
เออใช่ไหมคะ
ถ้าได้เห็นเปลี่ยนตั้งแต่วันแรก คือตอนนั้นนะโอเคได้ฝึกเรื่องสมาธิมากก็จริงแต่เราอะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสัจธรรม
อื
คือเป็นคนได้ฝึกเรื่องสมาธิมาก็จริง
ม
แล้วก็ฝึกเรื่องสติมาก็จริงแต่เราอะ
อืม
ไม่เคยเข้ามาหรือเอ่อไม่รู้ว่าในตัวเราอะ มี
อีกคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งมีบ้านของใจ
อ่
อ
อันนี้คือต
า
ืม
อนแรกมันก็แยกกันอย่างนี้ก่อนนะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าในอาชีพการงานหรืออะไรต่างๆเราก็ทำอ่าสมาธิก็ช่วยเราตรงนั้น
อื ม
อืม
แต่ในจุดตรงนั้นนะคะเรา ก็เหมือนทำกายภาพคือก็ทำปกติอะ
อืม
อ่าแต่ลึกๆอะเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีเสียงข้างในอะในการที่
คุยตอบโต้
อ่าใช่แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
กับตัวเรา อ๋
เหมือนส่งสัญญาณอะไรมา
อ่า
อ
บางอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อื
อืมอืม
ค่ะ
ม
จุดตรงนั้นเปียกก็เป็นคนหนึ่งคือเหมือนแบบออกค้นหาตัวตนตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นทางด้านคือแบบทำงานประจำอะทำแบบนี้เรียนจบญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้ก็คือทำงานเป็นล่ามคือตำแหน่งแรกคือเป็นล่ามอยู่ก่อนหลังจากนั้นอะพอทำได้
อื ม อื ม
ประมาณสองปีเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็ประสบความสำเร็จตามความคาดหวังของครอบครัวตามความคาดหวังของสังคมแต่ลึกๆอ่ะมันยังเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นคือเป็นจุดตัดที่ตอนอายุยี่สิบสี่อ่ะก็คือเริ่มทำธุรกิจด้วยเหมือนเริ่มไปเรียนรู้เริ่มไปค้นหาตัวเองว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะคือตัวชอบอะไรใช่คือเปียเป็นเด็กอ่าเป็นคนหนึ่งที่มีคำถามตั้งแต่เด็กเลยคือ
คือใคร
เราเกิดมา
ทำไม
เพื่อทำไมแล้วเราเป็นใคร
อืม
อ
เราเป็นใครือ่
มันแหละ
ม
นั่นแหละ
า
มันเลยคงเป็นจุดที่ทำให้เปียเดินทางของชีวิตคือแบบ อ่ะเป็นแบบนี้แล้วก็ค้นหาตัวเอง
อื
นั่นแหละค่ะ
ม
ก็เดินค้นหาตัวเองทำทั้งธุรกิจทำอะตรงนู้นจากประสบการณ์ธุรกิจก็ทำให้เราเอา skill ตรงนั้นมาผสมพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย
อืม
อืม
บริหารธุรกิจได้ด้วยดูเรื่องการเงินเนี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
การเดินทางของเราคือแบบมันก็ยังมันเหลืออีกนิดนึงอะที่เรา
อื
อืม
รู้สึก
ม
ก็จนได้ เดินจนเหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าวันที่ได้มาเจอก็คือการที่กลับมาข้างใน
อื
ก็คือ
อืมนี่
ม
บ้านของใจ
ก็คือ ผลลัพธ์ที่น้องเปียได้แชร์นี้สุดยอดจริงๆรวมทั้งถึงที่อ่าเป็นเจ้าของบริษัทด้วยตอนนี้หรือเปล่าคะ
ใช
ตอนนี้ทำธุรกิจ
่
อ่าทำธุรกิจด้วยเนาะ
ใช่ แล้วก็แบบเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่น้องบอกอะค่ะคือน้องอะค้นหาตัวตนจากข้างนอก
ถูกต้อง
ใช่
คือมองไปที่ข้างนอกเหมือนที่หลายๆคนเป็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เรามารายการเราเนี่ยคือหลายคนยังคิดว่าตัวตนคืออาจจะเป็น ล่าม
อ่
ใช่
แล้วนั่นคิดว่านั่นคือตัวตนเรา
า ใช่ตัวตน
อ่า
เหมือนเรียน
เราเป็นล่ามตัวตนเราเป็นอ่าเจ้าของธุรกิจหรือเป็น ซี อี โอหรือจะเป็นอะไรก็ตามนั่นคือตัวตน
อ่า อืม
ความเข้าใจอย่างนั้นแต่วันหนึ่งที่มาเรียนรู้เรื่องนี้กลับมาบ้านของใจกลับมาบ้านของเราเราจะรู้เลยว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในตัวตนของเรานั่นก็คือตัวตนของเราจริงๆอ่านะคะ
ใช่ เราจริงๆใช่
และนี่ก็เป็นหนึ่งผลลัพธ์ที่สุดยอดและยอดเยี่ยมมากๆ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอยากให้น้องเปียนะคะฝากอะไรให้กับผู้ชมที่ชมอยู่ทางนี้ว่า สิ่งไหนที่น้องเปียใช้ในการที่ได้กลับมาบ้านของใจกลับมาบ้านของเราค่ะ
และคีย์ไหนที่ทำให้หนูเปลี่ยนชีวิตมาถึงตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกถ้าเราอะไปวิ่งเล่นข้างนอกคือไปจากภายนอกจนถึงเวลาคือเปียมาในสภาพคือแบบมันวิ่งทุกเส้นทางแล้ว <laughs> แล้วก็ได้มาเจอว่าจริงๆแล้วคือเราไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งไปหาอะไรเลย
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะข้างในตัวตนของเราอ่ะมันอยู่คือข้างในเรา
อื
คุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาแล้วให้ใครมาบอกว่าคุณเป็นใครอ่ะ
ม โอ้ยสุดยอดจริง
วันนั้นคือเปียแค่เป็นใครที่ตาม เสียงข้างนอกเขาอยากให้เป็นอ่ะ
อืม
มันอาจจะเป็นความสำเร็จในภาพข้างนอก
ๆอืม
แต่มันไม่ใช่ความสุขจริงๆที่เป็นเปียจากข้างใน
อ่า
วันที่เปียคือ หยุดฟังเสียงข้างนอกแล้วเปียอยู่กับหัวใจของเปีย
อ๋อตอนนี้พี่ก็ขนลุกอีกแล้วค่ะทุกคน
กลับ กลับมาแล้วคือฟังตรงเนี้ย ตัวเปียที่อยู่ข้างในอ่ะ
อืม
ที่เขา อยากมีความสุขในการเป็นเปียแบบนั้น
ค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ เป็นจุดที่ทำให้เปียกล้าในการตัดสินใจคือแบบวางเสียงข้างนอกทั้งหมดไม่ว่าจะมันจะเป็นความความสำเร็จในที่คนอื่นบอกว่ามันสำเร็จแต่มันไม่ใช่ความสุขจริงๆที่มันออกไปจากเปียเปียวางตรงนั้นแล้วเปียอยู่กับใช้เวลาอยู่กับตรงนี้จริงๆแล้วเสียงตรงเนี้ยข้างในตัวเปียหัวใจเปียมันก็ดังชัดขึ้นซึ่งเขาอะอยู่กับเปียตลอดแต่เปียไม่เคยฟังเขาแค่นั้น
อืม อืม
อืม
เอง พอเรากลับมาฟังอะเปียก็ค่อยๆชัดเจนในความเป็นตัวตนของเปียซึ่งก็คือปัจจุบันนี้
อื
อืม
ม
นั่นแหละค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็ได้ซึ่งมันก็คือสัจธรรม
ใช่ อืม
ความจริงนั่นแหละค่ะ
สัจธรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเปียมากๆเนาะ
ใช่รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ฟังกับข้อมูลดีๆกับที่ยืนหยัดกลับมาบ้านของใจกลับมาฟังเสียงภายในวางเสียงของคนข้างนอกแล้วกลับมาที่นี่และเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับทุกๆคนไม่ว่าน้องจะเป็นคนอายุยี่สิบกว่าเริ่มต้นจากเหมือนน้องเปียจนถึงทุกวันนี้นะคะน้องเขาก็ฝึกฝนแล้วก็ใช้ทั้งสองอย่างนี้เอามาร่วมไปพร้อมกับการใช้ชีวิต
ใช่ ใช
ใช่
ซึ่งทำ
่
ค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จทุกด้านจริง
คือจริงๆอ่ะสัจธรรมมันคือความจริงแล้วมันคือชีวิตความเป็นจริงอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะไปไปสร้างชีวิตที่มันไม่ใช่
ใช่
ความจริงในแบบของเราพอวันหนึ่งที่เรากลับมาเป็นความจริงในแบบของเราแล้วเป็นเป็นตัวตนของเราจริงๆแล้วก็ฉายนิ่งออกไปแบบเนี้ยมันคือความสุขแล้วมันก็เป็นความสำเร็จในแบบของคุณมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นอะไรที่ที่ไม่ใช่ตัวคุณอ่ะ
<laughs> อ่า อืม
คุณแค่เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นความสุขในแบบคุณแบบเนี้ย
อืม
แล้ววันนี้เปียก็ได้รับ เพราะฉะนั้นเปียเลยถึงบอกว่าเปียขอบคุณมากที่เปียได้ได้รู้สิ่งนี้
อืม
แล้วเปียตัดสินใจที่จะเป็นสิ่งนี้กล้าในการที่จะเป็นตัวเอง
อืม
และสิ่งนี้แค่เปียเปลี่ยนอะคนรอบข้างหรืออะไรต่างๆคือเหมือน vibration หรือพลังงานในในความเป็นคุณเปลี่ยนอะสิ่งเหล่านี้มันทำให้แบบเกิดแสงสว่างอีกจำนวน
ได้ค่ะ
ต่างๆตามมาด้วย
ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
วันนี้ก็สุดยอดเต็มอิ่มไปด้วยความรู้ดีๆข้อมูลดีแล้วพี่แก้มเข้าใจเลยว่าคนที่ชมอยู่เนี่ยรับรู้ถึงพลังงานความสุขของเปียมากๆนะคะ
ใช่แล้วรู้เลยว่าน้องเปียแบบเป็นความรักมหาศาล
อืม
มากเลยค่ะตอนนี้เป็นแสงสว่างที่จะ สว่างให้กับทุกคนได้เดินทางนี้นะคะ
ก็ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันที่ได้ให้เกียรติกับทางช่องของเรานะคะได้มาส่งต่อข้อมูลดีๆนะคะวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาดูซิว่าอาทิตย์หน้าใครจะเป็นแขกรับเชิญของเรา
ค่ะยังไงนะคะฝากกดติดตามนะคะเพจนี้นะคะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพจนี้เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย
กลับบ้านของใจกลับบ้านของเรา บ้านที่อยู่กับคุณมาตลอดแล้วคุณก็ไม่เคยได้ยินเสียงเขาแล้วคุณก็วิ่งเข้าหา หาความสุขข้างนอกอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วอะ สิ่งที่เป็นความสุขแล้วก็ความสำเร็จที่เป็นความสุขจริงๆจาก ความเป็นคุณอะเขาอยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลาวันนี้กลับมาค่ะเขาเป็นความรัก มหาศาลให้กับคุณนะคะวันนี้ไม่ต้องวิ่งหาอะไรแล้วนะคะทุกอย่างอยู่ในตัวคุณทั้งหมดค่ะและ ส่องสว่างออกไปในแบบที่เป็นความสุขความสำเร็จในแบบของคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ